สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ปี 2564 และพระราชทานปาฐกถาพิเศษเนื่องในการประชุมวิชาการระดับภูมิภาค เพื่อครูและความเสมอภาคทางการศึกษา ในหัวข้อการทรงงานในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาและการพัฒนาครูและสถานศึกษาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กสศ.ยังได้ผนึกกำลังกับพันธมิตรทางการศึกษาได้แก่ กระทรวงศึกษาธิการ มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี องค์การยูเนสโก ยูนิเซฟ ประเทศไทย องค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ Save the Children เปิดเวทีระดมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และระดมสมองระดับภูมิภาคในงาน การประชุมวิชาการระดับภูมิภาค เพื่อครูและความเสมอภาคทางการศึกษา ปวงชนเพื่อการศึกษาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนจากต่างประเทศ เพื่อร่วมกันยกระดับและฟื้นฟูคุณภาพการศึกษา นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมบริจาคเงินเดือนสมทบผ่านแคมเปญ All for Education ร่วมสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษา เพื่อช่วยเหลือเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสนอกจากนี้ยังมีการประกาศเจตนารมณ์ของเครือข่าย All for Education ร่วมสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ตั้งต้นจำนวน 16 องค์กร ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อระดมทรัพยากร ป้องกันปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษากสศ.ร่วมกับสพท.อปท.และตชด.ร่วมชี้แจงการดำเนินโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไข ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ การช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับการจัดสรรทุน ภายใต้นโยบายสำคัญ 6 ข้อ โดยมีครูและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ขณะเดียวกัน กสศ.ยังได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมการคัดกรองความยากจน การวิจัยพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และกสศ.เพื่อขยายการช่วยเหลือนักเรียนยากจน พิการและด้อยโอกาส ในโรงเรียนสังกัดเอกชน โรงเรียนประเภทสายสามัญทั่วประเทศกว่า 3,900 แห่งดร.ไกรยศ ภัทราวาท รองผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ในฐานะผู้แทนกสศ.ได้ร่วมกับคณะกรรมาธิการการศึกษา วุฒิสภา ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในการปฏิรูปและการบริหารจัดการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้อง พันธมิตรทางการศึกษาสำคัญอย่างกลุ่มธุรกิจ TCP ได้ร่วมกับกสศ.เปิดตัวโครงการ TCP ปลุกความรู้สู่โอกาส มุ่งช่วยทั้งครูและนักเรียนให้ได้เพิ่มโอกาสในการเพิ่มศักยภาพตัวเอง สนับสนุนการสร้างระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ผ่านการมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนช่วงชั้นรอยต่อ เพื่อไม่ให้เสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษากสศ.ร่วมกับ 11 เครือข่ายโรงเรียนพัฒนาตนเอง อาทิ มูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มูลนิธิลำปลายมาศพัฒนา มูลนิธิโรงเรียน Starfish Country Home เป็นต้น ร่วมจัดเสวนาออนไลน์ โรงเรียนเปลี่ยนใหม่ ปิดแกปห้องเรียนยุคโควิด -19 ครั้งที่ 1 โดยเป็นการถอดประสบการณ์ทำงานของโรงเรียนตัวอย่าง ที่แม้เผชิญกับโควิด -19 แต่การพัฒนาการศึกษาก็ไม่ได้หยุดไป โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ.และประธานอนุกรรมการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบให้เกียรติเปิดวงเสวนา พร้อมระบุว่าแกปการศึกษามีช่องว่างมากกว่าและใหญ่กว่าโควิดแกปดังนั้นการเรียนรู้ที่ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้หากครูไม่เรียนรู้จากการทำหน้าที่ของตนเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาตนเองยังได้เสนอ 5 มาตรการฟื้นฟูการเรียนรู้ถดถอยและนวัตกรรม Learning Box และการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานที่จะช่วยให้เด็กๆมีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศได้อีกด้วยกสศ.ร่วมกับคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์แม่โขงศึกษา สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเครือข่ายเชิงพื้นที่ จัดเวทีเสวนาสาธารณะครั้งที่ 3 โดยมีศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประธานอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนและประชากรวัยแรงงานนอกระบบ กสศ.ให้เกียรติกล่าวถึงการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นสำหรับเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา หลังวิกฤตโควิด -19 สร้างผลกระทบต่อเด็กเหล่านี้ นอกจากนี้ กสศ.ยังได้ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ร่วมประชุมเพื่อสำรวจทรัพยากรดูแลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา และกลุ่มเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษา พร้อมการแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาระบบและกลไกการดูแลรายกรณีระดับพื้นที่ นับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีต้นแบบการระดมทรัพยากรช่วยเหลือเด็กครอบคลุมอย่างเข้มแข็งทุกมิติ พร้อมเป็นโมเดลต้นแบบสำหรับพื้นที่จังหวัดอื่น ปิดท้ายด้วยความภาคภูมิใจ กสศ.ได้รับรางวัล Creativity for Sharing Award จากงาน Adman Award and Symposium ปี 2564 จากโปรเจกต์ Meet Your Monster สำรวจ monster ในจิตใจที่ทำงานร่วมกันกับสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ Glow Story และ Masterpiece พัฒนาเครื่องมือ Check Up และ Cheer Up สุขภาพจิตใจจากการเรียนออนไลน์และมิติอื่นๆในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19